สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนบรถไถ มาเบิ่งพี่น้อง สิแล้วงานแฮงโอเอเด้ แม่นหยังนี่ ไปไถ <laughs> เอามัดมาฮอดเฮือน ไปไถอันป่าพี่น้อง เพิ่นสิหว่านข้าว มันกกไม้หลายแล้วก็ตอหลาย เพิ่นเบิกปีกายปีซืนเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง บ่รู้ว่าเพิ่นฮ้องอีหยังนะคะนี่ นี่ ก็เลยใส่เชือกขึงใส่ล้อบ่อนนี้มา <laughs> เพื่อมันฮอดเฮือนพี่น้อง นี่ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นฮ้องหยังเนาะ อันน่ะหูโซ่บ่ หรือหูแขนปรับ หรืออีหยังก็บ่รู้นี่ นี่แหละพี่น้อง ขาด ดึงตอนะคะ ดึงตอนี่นะ หูบ่อนนี้เนาะพี่น้องนี่ ดึงตอหน้าเพิ่นเบิกปีกายปีซืนนี่ ตอยังออกบ่เบิด เฮ้ย มีแต่อุปสรรค วันๆ พันเหตุการณ์ <laughs> มาเบิ่ง คันนี้ก็พี่น้องนี่ ปั่นตะกร้า 2 ไร่ งานเริ่มกะปิดกะปอยละ เออ กะเด้ ปั่น 2 ไร่ก็มาล้าง ล้างก่อน เพิ่นมาเปลี่ยนน้ำมันไฮ แม่นบ่ เว้าถืกบ่ น้ำมันไฮ น้ำมันคาน น้ำมันเครื่องให้พี่น้อง รถมันอยู่ในระยะเวลา เพิ่นประกันเพิ่นก็เปลี่ยนให้ฟรีเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ เออ คันบ่มีประกันแล้วก็ เออ นั่นละ มื้อหนึ่งบ่มีหยังหลายนี่แหละ ส่ำนี่แหละชีวิต บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้ไปเที่ยวเมืองเที่ยวนานำเพิ่นดอกเนาะ ม่วนแล้วนี่ เฮ้อ ม่วนอยู่ ม่วนอยู่บ่ เบิ่งหยัง เบิ่งเลขบ่ เบิ่งคักแท้
อยากรู้ว่าประกันมันอยู่เท่าไหร่วะ
ฮะ
มีค่าบริการบำรุง
นี่แหละพี่น้อง ไปแล้ว เกิน เกิน ไปปั่น เขียวลอตเตอรี่หัก อันนี้ไปไถ หูโซ่หัก ขาดอ๋อ เขาว่าจั่งใด โอ้ย เป็นคือกันบ่ หรือเป็นแต่ทีมงานนบรถไถนี่ กะโพด มันกะเกินอยู่ เอาอยู่คู่มื้อคู่เว็นแหม